จอดจอดจอด
เฮ้ย จอด เฮ้ย จอด จอดลง
ไม่กับตา
ลง
ไม่มีอะไร
ทำไม
ก็คือจะเอาปืนก็ใช่ไหมกับตา
มียามาไหม หรือโยนทิ้งกันไปแล้วไม่เล่นอะไรไฟลอยเนี่ย
ร้านนอตใช่ไหม
ใช่ครับ ยามาป่ะ ไฟลอยอ่ะ
ครับ ตัวเจอปีละตัวเจอครับ ตัวเจอยกรับอยู่
เราก็เอาได้หา